เห็นบ่หมีน่ะ เห็นหมีไหม เห็นหมีบ่ มาด่ามาเที่ยวอย่างเนี่ย มาเบิ่งหมีแต่ ระวังมันกัดขี้โพเด้อ ระวังมันกัดขี้โพเด้อ ระวังมันกัดขี้โพเดี๋ยวอย่าเฝ้าไป
ไปไปตั้งแต่จัน
สิไปยังเกาะ
ไปตั้งแต่จัน
ไปต่อยจักรจันทร์ สิไปต่อยจักรจันทร์ไหน ฮะ คือคือสิเฝ้าไปแท้
ไป
สิไปต่อยจักรจันทร์พะนะ น้องมาดา ไปก่อนนะบ๊ายบายก่อนเร็ว
ไปตามนะบ๊ายบาย
หันหน้ามาพี่ ไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊าย บาย
เยอะพี่เยอะพี่กล้องเยอะพี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย